สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 30 มิถุนายน 2567 นะคะ ตอนนี้รถทัวร์มาแล้วนะคะ สมบัติทัวร์ จะขึ้นไปกรุงเทพนะคะ ตอนนี้อยู่ขนส่งลำปาง รถทัวร์มาแล้วนะคะ ม4ข91-6 นะคะ โน่นอยู่ตรงนู้น <laughs> ตอนนี้ก็ 11 โมงแล้วนะคะ รถทัวร์ออก 11 โมงครึ่ง ออก 11 โมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวจะไปขึ้นรถทัวร์แล้วนะคะ มีกระเป๋า โอ้ กระเป๋ามี 3 ใบ หนึ่ง สอง สาม มีเป้อีกใบหนึ่ง มีเป้สะพายนี่อีกใบหนึ่ง <laughs> ไปถึงกรุงเทพประมาณ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มนะคะ <laughs> แล้วก็ต่อรถเมล์สาย 96 ไปเดอะมอลล์บางกะปิ แล้วก็ต่อรถเข้าบ้าน เดี๋ยวรถออก 11 โมงครึ่ง ขึ้นรถสมบัติทัวร์นะคะ ตอนนี้ประมาณ 11 โมงกว่า สวัสดีค่ะ <laughs>